อืม
ปอกเปลือก ลงไปอีกทีปรากฏว่าเศรษฐาหนึ่งมันได้เห็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ นั่นก็คือ เพื่อไทยส่ออาการจะหมดสภาพหมดสภาพอะไรหมดสภาพความเป็นพรรคแกนนำ
อืม
ไปดูโผครม.ย้ำนะครับนี่ก็คือครม.นี่คือครม.ที่โฟกัสเฉพาะตำแหน่งว่าการ
ใช่ค่ะ ต่อรองแล้วเหลืออะไรบ้างมาดูซิเพื่อไทยเนี่ยถูกต่อรองจนเหลืออะไรบ้าง สุดท้ายของท้ายสุด
เมื่อเห็นโผครม.เมื่อเห็นโผการแบ่งเค้ก กระทรวงไหนใครได้ มันก็มีสองคำถามคำถามที่หนึ่งมันหมดสภาพแกนนำไปแล้วหรือเปล่าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
และคำถามที่สองก็คือไหวไหมรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง
ค่ะ
ไปดูช่องซ้ายมือสุดก่อน พรรคเพื่อไทยได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอะไรบ้าง
แน่นอนนะคะ กระทรวงเศรษฐกิจก็คือกระทรวงการคลังที่เป็นกระทรวงหลัก แล้วก็รับรู้กันว่าท่านนายกเศรษฐาจะควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอง
เอากันอย่างนี้คุณผู้ฟังทางวิทยุใช้จินตนาการเยอะๆหน่อย
ค่ะ
คิดตามเรานะ
ค่ะ
คุณผู้ชมไม่ว่าจะผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์หรือผ่านแพลตฟอร์มช่อง 9 ได้เห็นจอได้เห็นสีของเพจที่ปรากฏอยู่บนจอ
ใช่ค่ะ เพจบนจอ
เอากันอย่างนี้ซ้ายมือสุดแท่งของพรรคเพื่อไทยได้กระทรวงอะไรบ้างนั้นนะครับผมอธิบายดังนี้
สีบอกอะไรคะ ค่ะ
สีแดง
เท่ากับ
กระทรวงที่เป็นสีแดงเท่ากับกระทรวงเศรษฐกิจ
สีแดงกระทรวงเศรษฐกิจ
ดูสักนิดสิครับว่ากระทรวงสีแดงกระทรวงเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยได้กระทรวงอะไรบ้างเศรษฐกิจ
เอาเฉพาะเศรษฐกิจนะคะพรรคเพื่อไทยก็จะได้กระทรวงหลักๆ คือกระทรวงการคลัง กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงคมนาคม กระทรวง DES และกระทรวงท่องเที่ยว
ด้วยความเคารพ แล้วกระทรวงเศรษฐกิจหลักๆกระทรวงอื่นๆมันหลุดไปอยู่ที่ใคร
ค่ะ กระจายค่ะ
ไปดูที่แท่งที่สองจากซ้ายภูมิใจไทย
ได้แรงงานไป
คว้ากระทรวงแรงงานไปบริหารจัดการ
ค่ะ
ที่3จากซ้ายแท่งพลังประชารัฐ
แย่งกันเยอะกระทรวงเกษตร
ปรากฏว่าพลังประชารัฐ40 เสียงสามารถฉกเอากระทรวงเกษตรไปจากมือพรรคเพื่อไทยที่มี141 เสียง
แต่อันนี้เจ๋งกว่า
ไปกันที่รวมไทยสร้างชาติได้กระทรวงอะไร
พลังงานและอุตสาหกรรม
โอ้เป็นหัวใจเลย
พลังงานและอุตสาหกรรม
เป็นหัวใจเลย นาทีนี้กระทรวงพลังงานถือเป็นกระทรวงเกรด A บวกบวกบวก
ค่ะ
ขณะเดียวกันกระทรวงอุตสาหกรรมเห็นเป็นกระทรวงเล็กๆใช่ไหม
แต่มีบทบาทนะ
แต่ ในบริบททางเศรษฐกิจปัจจุบันที่ต้องการระดมทุนจากต่างประเทศ
จำเป็นต้องอาศัยอุตสาหกรรม ไม่ใช่แค่กระทรวงพาณิชย์
ปรากฏว่ากระทรวงอุตสาหกรรม มันไปอยู่ในมือของกระทรวง
รทสช
ในมือของพรรครวมไทยสร้างชาติ
รทสช
ย้อนกลับไปดูแท่งซ้ายมือสุด กระทรวงสีแดง คล้ายกับว่า พรรคเพื่อไทย
จะได้เยอะ
ยังได้กระทรวงเศรษฐกิจเยอะๆ เช่นคลังพาณิชย์คมนาคม DES ท่องเที่ยวแต่ประธานโทษแรงงานไปอยู่กับ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
เกษตรเนี้ย
เกษตรไปอยู่กับพลังประชารัฐ
พลังงาน
พลังงานอุตสาหกรรมไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ ด้วยความเคารพ ที่สังคมเขาหัวเราะไม่ออก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจากพรรคพลังประชารัฐชื่อ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
นั่นแน่ <laughs> อ่ะไม่ว่ากัน คราวนี้ไปดูทาง
ด้านสังคม
สังคมเป็นกระทรวงสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
พรรคเพื่อไทยยังสามารถ รักษากระทรวงสาธารณสุขรักษากระทรวงวัฒนธรรมไว้ได้
ค่ะ
แต่
กระทรวงหลักๆอย่างศึกษาธิการกับการอุดมศึกษาไปอยู่ที่ภูมิใจไทย
ขณะเดียวกันกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ตกไปอยู่ในมือของพปชร
กระทรวงพัฒนาสังคม
ก็ไปอยู่กับกระทรวงอยู่ที่ชาติไทยพัฒนาค่ะ พรรคชาติไทยคุณวราวุธ
ไหวไหมนะ
กระจายกันไปสิถ้ารวมไว้ที่เดียวใครก็จะมาร่วมด้วย
ไปดูกระทรวงทางด้านความมั่นคง
สีเขียว
กระทรวงสีเขียว พรรคเพื่อไทย ได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แต่ทำไมเราล้อมกรอบสีแดง ก็เพราะว่ามันเป็นโควต้าของเพื่อไทยก็จริง แต่เพื่อไทยไม่มีสิทธิ์วาง
คน
คนในตำแหน่งนี้
ไม่มีสิทธิ์ตั้งแล้วกันตำแหน่งเนี้ยมันมาละ
บิ๊กเล็ก ที่จะได้ว่าการกระทรวงกลาโหม ใช้โควต้าพรรคเพื่อไทย แต่ไม่ใช่คนของพรรคเพื่อไทย
แต่ คือเพื่อไทยไม่ได้ตั้งอ่ะ
หนึ่งกลุ่มเขาเลือกบิ๊กเล็กและมาใช้โควต้าของพรรคเพื่อไทยและมาลงในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เข้าใจกันตามนี้นะ
อีกหนึ่งกระทรวงสำคัญ
ไปดูกระทรวงทางด้านความมั่นคงอีกหนึ่งกระทรวงก็คือมหาดไทย
ปกติจะอยู่กับขั้วหลักใช่ไหม
ใช่
พรรคแกนหลักรัฐบาล
ใช่
แต่รอบนี้พรรคเพื่อไทยต้องสละเก้าอี้มหาดไทยให้ภูมิใจไทย
เหลืออะไร
ฮะ
หมายถึงเพื่อไทยเหลืออะไร
ก็นี่ไงเหลือกลาโหมที่เป็นคนอื่นตั้ง
สรุปนะ มหาดไทยหลุดไปอยู่ในมือของภูมิใจไทย สรุปอีกทีศึกษาธิการและการอุดมศึกษาหลุดไปอยู่ในมือของภูมิใจไทย
ภูมิใจไทย
อีกทีก็ได
และแรงงาน
้แรงงานไปอยู่ในมือของภูมิใจไทย
ไปหมดแล้ว
อ่ะคราวนี้ไปดูกระทรวงอื่นๆพรรคเพื่อไทยยังได้กระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
ว่ากันที่จริงนะกระทรวงการต่างประเทศไม่มีใครแย่งหรอก
ไม่มีใครแย่งไม่มีใคร
เพราะไม่มีใครแย่งดังนั้นมันจึงอยู่ในมือของพรรคเพื่อไทย
จะได้ เพราะตอนให้เลือกแล้วไม่มีใครเลือกไงก็เลยเหลืออยู่ที่เพื่อไทยไงเหมือนเขาจะให้แต่ละพรรคเลือกใช่ไหมไม่ถูกเลือก
โพลนี้วิจารณ์กันว่า ส่อหมดสภาพพรรคแกนนำไปแล้วหรือเปล่า
อืม
เอาให้มันทะลุนะด้วยความเคารพ
อืม
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอย่าไปสนใจกับข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ อย่าไปตื่นเต้นอย่าไปวูบไหวกับมัน พรรคนั้นเปลี่ยน2คนพรรคนี้เปลี่ยน1คน สังเกตดีๆสิครับ ใน โควต้าพรรคไหนได้กระทรวงอะไรมันไม่เปลี่ยนใช่ไหม
ไม่เปลี่ยน
วัดกันที่ว่าการนะช่วยว่าการช่างมัน
แต่กระเพื่อมเหลือเกินนะช่วยว่าการเนี่ย
แต่ไอ้ที่กระเพื่อมสังเกตไหมครับมันกระเพื่อมเฉพาะช่วยว่าการของแต่ละพรรคและไอ้ที่เยอะที่สุดนะก็คือรวมไทยสร้างชาติและเพื่อไทย
เพื่อไทยเมื่อวานที่กระเพื่อมหนักต้องบอกเลยรวมไทยสร้างชาตินะปรับแล้วปรับอีกแล้วก็เพื่อไทยเองพยายามจะมีการขอสลับเงี้ย
และเพื่อไทย